สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bloodclown Gaming ขอบตาดำนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปสายแท้ง ทำสายฮิวแล้วใช่ไหมที่มีคนขอ ก็เลยคิดว่าจะมาทำสายแท้งด้วยเลย เพราะไหนๆก็มาทำละ เดี๋ยวสาย damage ผมจะต้องไปศึกษาก่อนนะ แต่ส่วนมากผมก็รู้ combo รู้อะไรอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้แปล ความสามารถ ของเท่าไหร่ สายทวนสายแท้ง เอาจริงคุณเล่นได้ตั้งแต่เริ่ม เพราะว่าทันทีที่เปิดมา คุณไปถึงคนนี้ตรงนี้ใช่ไหมไหร่ใช่ไหม มันเริ่มตรงนี้ปะ เอ๊ะอยู่ตรงไหนวะ ไม่โชว์อีก โอเคเอาเป็นว่าถ้าคุณมาถึงคนนี้มันจะมีให้เลือก อย่างที่บอกคลิปที่แล้วจะมีให้เลือก4สายก็คือ หอก ทวน ร่มตีไกลแล้วก็ดาบคู่ ซึ่งทวนจะเป็นหนึ่งในนั้นแต่ถ้าคุณไม่ได้เลือกทวนมาตั้งแต่แรก คุณต้องไปทำ หมีมันตีอะไรวะนะ ตกใจหมด คุณต้องไปเกาะอันนี้จะเป็นอันที่ได้เกาะ2เหมือนกัน ได้จากตรงนี้ครับ ก็คือเกาะ2อะไรคุณต้องวิ่งมาตรงนี้เลยอ่ะเฮ้ย นี่ตรงนี้ถ้าผมจะไม่ผิดตรงนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวสำนักนี้วะ ถูกแล้วแหละ ตรงนี้ถูกแล้ว แล้วไม่ได้เข้าไปทำนานแล้วลืม ซึ่งไม่ได้ทำก็ไม่ยากหรอกมันมีทางลัดเข้าไปด้วย แต่ไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับ เกาะ2แล้วก็เซตก็อยู่เกาะ2ซึ่งเป็นบอสหนูแต่บอสหนูจะ ยากหน่อย ตรงที่ว่า ยังไงเนี่ย เกมเนี้ย บทเวลมันใช้เวลาเป็นวัน ซึ่งช่วง1 ถึง 40มันจะใช้เวลาประมาณ3วันมั้งแต่หลังจาก40ไปแล้วอะถ้าพลาดเราขออภัยนะ หลังจาก40ไปแล้วอะ มันจะเป็นเลขข้างล่างนี่แทนตอนแรกจะอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหม ก็คือเราก็ทดสอบผ่านการทดสอบบางอันผ่านการทดสอบมีทั้งหมด10ด่านละ มันก็แล้วแต่กำหนดไว้ผ่านกี่ด่าน แล้วข้างล่างหลังจากนั้นจะข้างล่างจะมีเป็นวันละ ซึ่งก็รอตามวันประมาณ7วันบ้าง5วันบ้าง จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะอย่างของอันนี้85ไป90ตอนแรกมันรอประมาณ เดือนฝ่าตอนนี้มันเหลือ22วันก็คืออีก22วันเราจะไปเลเวล85ถึง90ละ ซึ่งฝ่าคุณจะปลดได้ 2-3 อาทิตย์อย่างที่ผม 2-3 อาทิตย์แหละ อยู่ประมาณนั้น ซึ่งมันใช้เวลานาน เพราะงั้นช่วงแรกคุณจะเหมือนสายฮิล หาจากโหมดออนไลน์ ซึ่งไม่สำหรับสายแทงมันไม่ยากเท่าไหร่ครับ จริงๆเข้าไปหน้าที่แทงคือ parry แหละอาชีพเนี้ย เพราะคุณไม่มีโอกาสได้ฟันหรอก เพราะถ้าคุณ เพราะคุณช้า เนี่ยเราพยายามช้าเต็ม ถ้าคุณไม่ได้เล่นฝ่าย full tank นะ เนี่ยพยายามชาร์จเต็ม พยายามฟันโดนไปหลายดอกแล้วครับ ทีนี้ถ้าเล่น combo full tank มันจะเป็นแบบนี้ เริ่มจากหอก ปึ้ง ปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนกับ ตัว Q เห็นปะจะมีโล่แดง ปึ๊บใช้ปุ๊บ มันจะทำให้เรา ชาร์จเร็วขึ้น แต่ อย่างที่บอกมันจะโดน damage คุณจะต้องแลกมากับ damage ตอนมันฟัน ซึ่งถ้าเล่นหมดเลือดมันไม่ค่อยไหวครับ คุณโดน ช่วงแรกคุณโดน damage หลัก พันหลักหมื่นจากบอสเงี้ย ต่อให้คุณมีโล่เงี้ย คุณโดนทีสองทีโล่ก็หายแล้ว แล้วแถมตีบอสมันฮิวก็ไม่ช่วยอะไรแต่มันก็ช่วยนิดนึงแหละก็คือช่วง ถ้าคน parry แม่นๆกับการ์ดดีๆหน่อยมันก็ ช่วยได้เยอะ บางทีเลือดผมลดไปประมาณนี้ใช่ไหม parry แม่นๆกับ มีบาง ถ้าก็ช่วงนั้นผม parry แม่นๆหรือการ์ดดีๆ แป๊บเดียวเลือดก็เต็มแล้ว ก็ช่วยได้นิดนึง สำหรับบอสนะเพราะว่าเกมนี้ ฮิว เราสู้บอส world หรือบอส พวกเนี้ยครั้งแรกอะ เนี่ยบอส world แบบเนี้ย หรือพวกเนี้ย จะโดน debuff ห้าม heal 90% ไม่ใช่ห้าม heal ลดการ heal 90% ซึ่งจะ heal ปกติผม heal 3,000 ใช่ไหมคุณอาจจะ heal ประมาณ หลักร้อย200ไม่ก็50แล้วแต่ ตอนนั้น แต่มันก็ช่วยได้ครับ ทีนี้ปานสายฮิวปานสายแท้งมันจะหาลำบากนิดนึง แต่ก็ขออภัยด้วย ผมเองผมลืมไปแล้วว่าอันนี้ได้จากไหนครับแต่รู้สึก น่าจะตามทางมั้ง เล่นๆอยู่เราก็ได้มา อันนี้ผมใช้ เอ้ยนี่ไม่ได้สาย full tank อันนี้มันสาย buff ถ้า full tank จะเป็นอันนี้ ไม่ใช่อันนี้นี่ อันนี้คือ skill หลักนะครับ ไม่เป็นปลาหลัก อันนี้เป็นปลาที่ช่วย ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะช่วย เวรกรรม มันจะเป็นปราณที่ช่วย เมื่อค่า HP ต่ำกว่า 30 อ่ะ จะเอฟเฟกต์จะถูกกระตุ้นมั้งแล้วก็สร้างโล่ที่สามารถดูดซับ damage ได้ 40% ของเลือด เอฟเฟกต์นี้จะอยู่นาน 44 วิแต่ว่า cooldown มันจะ 300 วิเลยอะ มันนาน ผมก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ ผมเล่นอันนี้ผมก็ไม่ใช้อันนี้แทน ไอ้จริงๆอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะใส่ ผมรออันนี้อยู่แต่ยังไม่ได้ปลดสักที ส่วนอันนี้ ผมเอามาใช้เพราะว่ามันตีบอสแรงขึ้น 10% สำหรับท่าชาร์จซึ่งง้าวเราเน้นชาร์จอยู่แล้ว เราไม่ค่อยได้ฟันปกติครับ เพราะฟันปกติอ่ะ มันจะตีเบามากอย่างชาร์จเงี้ย อาจจะเข้า 3,000 ถ้าติดคีย์ก็ 7-8,000 ไม่ก็หมื่นใช่ไหมแต่ถ้าคนตีปกติ มันเข้าแค่หลักพันเองครับ แถมถ้าติดคีย์ก็อาจจะ 2,000 2,500 อาจจะมีขึ้นมา 3,000 ถ้าดวงดี มันเบาเกินตรงนั้นส่วนมากเราจะชาร์จ เซตทั้ง ไม่ได้แปลด้วยเนี่ยสิ ต้องใช้โปรแกรมช่วยอาจจะช้านิดนึงนะ ลืม ถ้าเป็น เกาะใช่ไหมครบ4เซตนะครับ อันบนนี้จะเพิ่มเลือดนะครับ ชื่อนี้มันเน้นเลือดเป็นหลักอยู่แล้ว เมื่อถูกโจมตีขณะป้องกันมีโอกาส 30% ที่จะสร้างโล่ที่ดูดซับความเสียหายเท่ากับ 10% ของเลือด ซึ่งมีผล 20 วิหากมีโล่อยู่จะมีการฟื้นคืน HP เพิ่มเติม 2% แต่เอาจริงเอฟเฟกต์นี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ว่ามันช่วยได้เยอะเพราะว่าบางที ช่วงที่เราอย่างที่ผมบอกว่าโล่ฮิวมันจะ อาวุธฮิวมันจะลดโดน debuff 90 ใช่ไหมแต่อาวุธเนี้ยถ้าใช้ถูกจังหวะ มันจะเพิ่มที 3-4 พันเลย ในทีเดียว ซึ่งมันเพิ่มเยอะอยู่นะถือว่าเยอะนะครับ ช่วยผมมาหลายรอบแล้วไอ้ skill ความสามารถของอาวุธเกาะเนี่ย แต่มันเงื่อนไขมันบางทีมันไม่ถูกจังหวะไงสมมติเราจะโดนบอสตีโซโล่หายก่อน ส่วนอาวุธ เพิ่มเลือดเหมือนกันอาวุธอ่ะอันบนอ่ะ จะเป็นความเสียหายและการรักษา critical ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เพิ่มขึ้น 10% และเพิ่มอีก 15% เมื่อผู้เล่น มีสถานะโล่ก็คือคุณ ต้องใช้ถ้าจะใช้โล่ต้องตลอดเวลา คุณต้องมีโล่ ต้องไปหามอนตีก่อน หลบหน่อยหลบหน่อย เอามอนตรงนี้ก็ได้ เนี่ยเอาจริงนะฝ่าคุณจะชาร์จจะตีเสร็จคุณโดน damage ไปเยอะเลย เนี่ยฝ่าจะชาร์จเสร็จ ตีเสร็จละ ถ้าไม่ได้กะเน้นกะพอดีก็โดนอะเต็มๆอะ เพราะงั้นส่วนมากผมเลยจะเน้นตั้งการ์ด คลิกขวาตั้งการ์ดแล้วก็รอ parry เอาโล่ออกมาใช้ ดูดิยังฟันอย่างเบาเลยเห็นปะ มัน นี่สมมติจะตั้งการ์ดเพื่อติด stun ผมก็ ชาร์จฟัน ฟันอีกทีดิจะให้เลือดมันน้อยหน่อย ฟันอีกที อันนี้มันแบบเกาะแรกอะมอนเวลต่ำแล้วมันเลยฟันผมเบานะครับ โอเคแค่นี้น่าจะพอ นี่กดตัว Q มันจะมีโล่ขึ้นมาเห็นปะ ซึ่งจะเป็นข้อได้เปรียบนะครับ อย่างตอนเลือดเต็มมันก็เพิ่มมันจะเพิ่มไป 25% แหละแต่เราจะไม่เห็น ถ้าดูดีๆมันจะเพิ่มนิดนึง เนี่ยจะเพิ่มเห็นปะจริงๆมันเลยไปอีกนะอาจจะอยู่ประมาณเนี้ย แต่มันไม่โชว์ให้เห็นไง เพราะเวลาคุณโดนบอสตีตอนมีโล่อะคุณจะเห็นเลยว่าเลือดไม่ลด คุณโดนไปเท่าไหร่ก็ <laughs> เลือดแทบจะไม่ลดเลยครับถ้ามันไม่ทะลุโล่อะ ทีนี้ ปาน อันแรกปานหลักเลย อันนี้จะเป็นการเปิดทักษะ เมื่อใช้การทักษะ มันเป็นความสามารถของดาบของอันเนี้ยความสามารถหลักเลยอะ ต้องหามอนอีกกลุ่มเลย <laughs> ไม่น่ากล้าจริงเลย แต่นี้น่าจะมีมอนเดียวมั้ง ตรงนี้รู้สึกจะมีตัวปะ แล้วไม่วิ่งเลย ปกติเวลาตั้งการ์ดมันจะไม่มีโล่ใช่ไหม เดี๋ยวเหลือตัวหนึ่ง เดี๋ยวเหลือตัวดาบแล้วกัน เนี่ย หนีถอยทำไมเนี่ย โอเค ทีเนี้ยปกติเราตั้งการ์ดมันจะไม่มีนี่ รอนฟันปุ๊บจะมีสถานะนี้ขึ้นมานะครับเมื่อคุณกดมันสถานมันจะเป็นความสามารถเดียวกับชาร์จ คือคุณไม่ต้องชาร์จให้เสียเวลา ซึ่งผมก็เอามาใช้อยู่บ่อยๆ เพราะอย่างที่บอกว่าเราไม่ค่อยมีจังหวะได้ชาร์จฟันมอนเท่าไหร่ เพราะงั้นเวลาผม parry บอลผมก็จะ parry ไปใช่ไหมแล้วรอบไหนพลาดมันอาจจะติดต้องไม่ติด parry นะครับสถานะเมื่อกี้ คือสมมติ parry พลาดใช่ไหมโล่ขึ้นเราได้จังหวะพอดีผมก็กดใช้ไปเลย ก็คือเป็นช่วงทำ damage ให้เราแหละ ไม่ต้องมาเสียเวลาชาร์จแบบเนี้ย อันนี้ใส่ไว้เฉยๆครับ อย่างที่บอกใส่ไว้เฉยๆรอนี้อยู่ ส่วนอันนี้ อย่างที่บอกว่ารู้สึกจะบอกแล้วใช่ไหมว่าเพิ่ม damage ถ้าชาร์จบอส 10% ส่วนอันสุดท้ายที่เป็นรูปอันนี้ผมแปลมาแล้ว แต่ว่าความสามารถมัน ยังงงอยู่ อย่างอันนี้จะเป็นความสามารถด้านดาบมั้ง คือเมื่อ critical damage 100%ครับ มันจะใส่สถานะลดเลือดไหลให้กับเป้าหมาย อันนี้มันเขียนกันแต่ผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นพวกระยะอาวุธระยะไกลป่ะนะ คือไม่สนใจค่าป้องกันของเป้าหมาย 22.5% ดาบคู่ตอน Perfect Dodge ในครั้งต่อไป ที่ใช้ศิลปะการต่อสู้อ่ะภายใน 8 วิจะเพิ่ม 25% เพิ่ม damage ของศิลปะแหละ ไม่แน่ใจว่าใช้ skill ไหม แต่อันนี้มันมา mo dao แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันคือ อ๋อ ถูกแล้วล่ะ ของเงา critical damage ของการชาร์จจะหรือบล็อกหรือ counter attack จะเพิ่มขึ้น 20% ก็คือทำ damage แรงขึ้น 20 แหละ ของทั้งบล็อกทั้งเคาน์เตอร์หรือ charging หลักๆก็คืออันนี้ แต่ถ้าคุณเล่น full combo คุณต้องใส่ นี้เป็นหลัก เพราะนี้คือเพิ่มความสามารถของ ทำให้ชาร์จไวขึ้นมั้ง ผมจะไม่ผิดนะ เอฟเฟกต์ความเสียหายของท่า เนี้ย จะเพิ่มขึ้น 20 แล้วหรือ 5 และ 5%ตาม ลำดับ หลังจากที่ พวกลูกน้องหรือหัวหน้าสูงสุดที่ 20%นะครับ เนื่องจาก เนื่องจากความการตอบสนองความเสียหายทั้งหมดที่สร้างโดยตัวละครจะลดลง 10% เหมือนแล้วรู้สึกจะลด damage ด้วยมั้ง 10% แต่โปรแกรมแปลมันแปลไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะงั้นก็เลยนี่ เดี๋ยวผมเป็นเวอร์ชันอังกฤษจะแปลให้อีกทีแล้วกัน ในขณะที่เอฟเฟกต์การลดความเสียหายยังคงอยู่ cooldown สายฟ้าคำรามลดลง4วินาที ลด cooldown ของท่าโลมั้งจะไม่ผิด ท่าเนี่ย ก็ชาร์จไวขึ้นแหละ แต่หลักๆผมใส่แค่ประมาณนี้อยู่ครับ ทีนี้สายแท้ง อ้อลืมบอกว่า เกาะ ถ้าเราไม่ได้หาจากบอสตัวนี้ถ้าหาเกาะอย่างเดียวจากบอสตัวนี้ได้นะครับ drop เหมือนกัน เป็นของสายแท้งมันจะ drop 3เซตแหละแต่ว่าจริงหลักๆมันก็คงเป็นอันเนี้ย ทีนี้ในโหมดออนไลน์ หน้าที่ของแท้ง ขอเป็นบอสง่ายๆแล้วกันนะ แหลกครับตอนนี้เราจริงเอ้ยไม่ใช่ลงกับบอท ลงกับคนมันเดี๋ยวยาว เกมนี้คุณขอคุณทำ damage ใส่บอสครั้งเดียวจะให้ดีก็พยายามให้แทงเปิดไปเลย ปึ๊บ คุณจะเห็นใช่ไหมข้างบนเนี่ยจะมีชื่อบอสอยู่นะครับเอ้ยชื่อคนที่บอสเล็งอยู่ ทีเนี้ยคุณไม่จำเป็นต้องทำ damage ก็ได้ แต่หน้าที่หลัก เนี่ยมันจะบอสจะเล็งชื่ออะไรป่ะเพื่อนทำ damage ไปเท่าไหร่ มันจะไม่สนใจตัวอื่นเลย ก็คือมันจะเล็งแต่แท้งอย่างเดียว แต่หน้าที่หลักของเราคือ parry ตอนนี้มัน mechanic ใส่มั้ง อันนี้ต้องเพื่อนมาช่วยตีครับไม่รู้ช่วยทันมั้ง ยามจะเล็งพยายามเล็งแต่เราไม่สนใจคนอื่น ต่อเป็น ติดเวลาติดก็ฟัน เพียงแต่ลงออนไลน์นี่มันน่าจะเห็นไม่ชัด ต้องไปลงอีกอันหนึ่งครับต้องลงคนเดียวถึงจะเห็นชัด หลอดมันจะลดไวอยู่ เฮ้ยอย่าโหลดช้าสิเฮ้ย ต้องบอกว่าตอนนี้มันแหลกมาก เข้าโหมดออนไลน์มัน ช้าดิ ขอเป็นง่ายๆแล้วกันนะเพราะมันแหลก เข้าคนเดียวได้นะ ออนไลน์ ดูดิแหลกขนาดไหนอะฟันไม่เข้าโอเคเข้าละ หน้าที่เราคือ parry เห็นปะหลอดข้างบนอะสีหลอดสีฟ้ามันจะลดเห็นปะ จริงๆถ้าเป็นเวลเท่ากันมันจะลดเยอะกว่านี้ครับ ถ้าฟันปกติมันจะไม่ลดเท่านี้นะ เนี่ย ตอนนี้มันเวลลงเวล16ไง แล้วมอนมันเวลน้อยมันก็เลยโดน damage แรงของก็เลยหายเยอะ แต่ถ้าคุณลง เวล สูงอ่ะ ไม่โดนอีก <laughs> parry ไม่ตรงเลย ลงเวลสูงอ่ะหลอดมันจะลดคุณฟันไปหลอดจะลดยากแต่ว่าหลอด เนี่ยมันจะลดประมาณเนี้ย สมมตินี่ใช่ไหมลดประมาณอยู่ประมาณเนี้ย ซึ่งถือว่าลดเยอะนะครับ แต่ หน้าที่อีกอย่างคืออาจจะลากบอสสมมติ บอสตัวเมื่อกี้มันจะมีท่าพายุใช่ไหม มันจะชอบพายุมา เข้าหาหน้าที่เราก็คือลากครับลากบอสให้ออกมาจากพายุ ไม่งั้นเพื่อนเข้ามาทำ damage ไม่ได้ ซึ่งถ้าเอากี้ถ้าเล่นกับบอทมันนานไปครับ กว่าจะเข้า mechanic นั้นบางที หลักๆมีอยู่แค่นี้ครับ ใช่ไม่มีอะไรเพิ่มละ มีแค่นี้แหละ ก็ ถ้าผมพลาดอะไรก็บอกได้นะ ผมก็คงไม่ได้ใช้ full tank หรอกครับเพราะผมอยู่เล่นหมดเลือดต่อให้เป็นเซิร์ฟอินเตอร์ผมก็คงเล่นหมด ง้าวร่มเนี่ยแหละ สายถนัดสุดละ แต่ตอนเปิดอาจจะมีย้ายไปเล่นสายอื่นลองเล่น แต่คงกลับมา ตายง้าวอยู่ดีอะ <laughs> ไม่ได้อาวุธที่ผมถนัดสุดละ แล้วก็ผมชอบตรงที่มันได้โล่ด้วย ทำให้สู้บอสโลกง่าย ง่ายขึ้นอีก เพราะผมชอบ parry อยู่แล้ว โอเควันนี้ผมขอจบไลฟ์ตรงนี้ก่อน ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับส่วนนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันครับ